แกงเทโพหมูสามชั้น ตั้งหม้อ ใส่หัวกะทิลงไปประมาณครึ่งถ้วยตวง ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลาง คนให้กะทิแตกมันสักหน่อย จากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดลงไปประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วผัดให้หอมจนแตกมันเลยนะคะ จากนั้นใส่หมูสามชั้นลงไป ผัดให้เข้ากับเครื่องแกงจนหมูตรึงตัวดีค่ะ จากนั้นใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณสามถ้วยตวง คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วต้มจนกระทั่งน้ำแกงเดือดค่ะ จากนั้นปรุงรสด้วยน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง และน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากัน จากนั้นลองชิมรสชาติดู และสามารถเพิ่มเติมรสชาติเปรี้ยวเค็มหวานได้ตามชอบเลยนะคะ ปิดฝาหม้อ เคี่ยวให้หมูนุ่มด้วยไฟกลางประมาณสิบห้านาทีค่ะ เมื่อหมูนุ่มได้ที่แล้ว ใส่ผักบุ้งลงไป คนเบาๆให้ผักบุ้งเข้ากับน้ำแกง จากนั้นปิดฝาหม้ออีกครั้ง เคี่ยวด้วยไฟกลางประมาณห้านาทีค่ะ จากนั้นใส่หัวกะทิที่เหลืออีกครึ่งถ้วยตวงลงไปค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ใส่พริกชี้ฟ้าสไลด์ลงไป ตามด้วยใบมะกรูดฉีก และปิดท้ายด้วยผิวมะกรูดแห้ง สำหรับผิวมะกรูดแห้งอันนี้ก็สำหรับคนที่อยู่ต่างแดน ซึ่งหามะกรูดสดไม่ได้อย่างพี่อ้อนะคะ ถ้าใครมีผลมะกรูดสดก็สามารถผ่าครึ่งแล้วบีบลงไปหนึ่งลูกเลยค่ะ แต่เวลาที่เราจะนำไปอุ่นซ้ำให้ตักผลมะกรูดออกก่อน เพราะว่าจะทำให้น้ำแกงขมเกินไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเทโพหมูสามชั้น เมนูแกงไทยที่ทำไม่ยากเลย แต่รสชาติเข้มข้น กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเหาะไปเลยค่ะ